สั้นหรรษานะคะ เรื่องเด็กที่กลัวผี เรื่องผีดูสิ สนุกดี อุ๊ยกลัวแล้ว ถึงเวลานอนแล้วนี่ นอนดีกว่า ตื่นเช้าแล้ว งั้นไปเขียนงานดีกว่า โห อยู่บ้านคนเดียวด้วย คงน่ากลัวดีนะ เอ๊ะ เสียงอะไร อืม คงจะไม่ใช่อ่ะ เราคงจะคิดไปเอง เขียนไปสักพักทำไมรู้สึกเหมือนมันหยุดตลอดเวลาเลย ไปดูโทรศัพท์ดีกว่า เพราะอะไรอะ ถ้าคุณนอนอยู่ตรงนี้ ไหนไปนั่งอ่านดูดีกว่า ถ้าคุณนั่งอยู่ในห้องคนเดียวอยู่บ้านคนเดียว สิ่งที่คุณไม่ให้ทำตอนนี้คือ หนึ่ง ห้ามถ่ายวิดีโอซะด้วย เรายังไม่ได้ถ่าย อย่าดูเรื่องไร้สาระ อุ้ย เรากำลังดูเรื่องคนกินหมูกระทะห้าร้อยจานอ่า ต่อมา ห้ามเล่นการ์ด ฮะ แต่การ์ดมันก็อยู่หน้าเรา เราจะไปไม่เล่นได้ยังไง อืม คงจะคิดมากไปเอง งั้นนอนดีกว่า เอ๊ะ ทำไม นอนต่อดีกว่า คงจะฝันไปเอง ทำไมมันมืด เอ๊ะ เอ้า ทำไมปลั๊กไม่อยู่ อืม ไปเปิดปลั๊กดีกว่า เปิดเสร็จแล้ว งั้นนั่งเล่นการ์ดดีกว่า นี่เจ้าเล่ห์นั่นนี่ไม่กลัวอะไรเลย เดี๋ยวโดนหลอก อืม อืม เอ๊ะ เสียงอะไรแปลกๆ อุ๊ย ใครโทรมา เบอร์สองสองสอง ฮัลโหล อืม ทำไมเขาเป็นอย่างเงี้ย อืม เดี๋ยวลองวิดีโอดีกว่า ฮัลโหล ไม่ยอมฟังดีนะ กลัว กลัวไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว เราไม่อยู่แล้ว คาปิบาร่า เฮ้ ทำไมหน้าตาแปลกๆ ว้าย ว้าย แกไม่รู้เลยว่าแกกำลังอุ้มเรา ว้าย นั่นผีเด็ก ถ้าไม่อยากกลัวผี ก็อย่าดูโทรศัพท์เยอะนะจ๊ะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนหลอกเหมือนเด็กผู้หญิงคนนี้ เบื้องหลัง เอ๊ะ ใครโทรมา ฮัลโหลค่ะ อ๋อ สั่งของเหรอคะ